ครับอยู่หน้างาน <coughs> บ้านแพ้วนะครับ อยู่กับอัศวินแมคโครนะครับวันนี้ ก็ยามเย็นนะครับที่บ้านแพ้วนะครับรางสายบัวนะครับ นี้ก็เริ่มขุดแล้วนะครับ โคกหนองนานะครับ ส่วนรถเล็กนี่ย้ายไปติดแอร์ที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้ย้ายมานะ เพราะว่ายังไม่ได้ติดนะครับ รองบประมาณอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รีบร้อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เราย้ายรถใหญ่มาลงแล้ว นี่ก็เริ่มตั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะรถใหญ่เดิน เอ้ยรถ ใหญ่เดินเก็บข้างอีกนะครับ เพื่อที่จะให้มันรูปเป็นรูปเป็นทรงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็ที่เอารถเล็กกบไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวต้องเอารถถอยออกนะครับ ดินตรงนี้นะครับ เพราะว่า ดินต้องถอยออกไปกระจายไปทั่วนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแบบนะครับ ก็เดี๋ยวรอ สักครู่นะครับ นี่อยู่กับ เอส เค ร้อยนะครับ โกเบนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นี้เริ่มงานขุดโคกหนองนานะครับ มีพื้นที่สิบไร่นะครับ บ้านแถวสิบไร่ตรงนี้ ก็ดูนะครับ ตั้งแต่หัวถนนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ยันสุดนู่นนะครับ ลิบๆตานู่นนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องอัศวิน ช่องใจถึงพึ่งได้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางเรานะครับ นี่ก็ดูกันไปยาวๆนะครับ ฝนก็มาเรื่อยๆนะครับ มืดมาแล้วนะครับ ฝน ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ นี่ก็ขุดแบบ สูตรใครสูตรมันนะครับ แล้วแต่นะว่าจะอ่านงานกันยังไงนะครับ นี่เราก็เปิดงานก่อนนะครับ อันนี้ก็เย็นๆนะครับตักเพลินๆนะครับ อยู่กับ Mark Five Super น่าจะธรรมดานะครับตัวนี้ ซื้อมาผมยังไม่รู้เลยนะว่าตัวธรรมดาหรือตัวไอ้นี่ ซูเปอร์นะครับ ต้องถามคนขับนะครับพี่บอลนะครับ ไปดูรถมาด้วยกันนะครับ อันนี้เรากบนะครับ ดูนะครับ กบไม่มีเลนนะครับในร่องนะครับ ดูนะครับ อันนั้นคือที่ผมวางเลนที่มันเป็นเลนอันนั้นคือร่องคือท้องร่องนะครับ ไม่ใช่ท้องร่องนะครับ ท้องร่องคือนี่นะครับ ดินใหม่นะครับ ที่ผมเอา ดินมาทิ้งนะครับ ที่เป็นฟูๆร่วนๆนะครับ ส่วนที่เป็นตรงนั้นนะครับ ที่เห็นเป็นเลนๆนะนั่นเป็นร่องนะครับ เป็นพื้นร่องนะครับ แต่ว่าทำเป็นเลน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ารถที่เขามาซอยเขามาซอยมากบไว้เขาทำกันยังไงนะครับ แต่ดูที่พื้นที่ผมกบนะครับ ผมฟักเลนให้หมดนะครับ ดูนะครับ ดูพื้นดินนะครับ เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ คืองานเหมานะครับ อันนี้งานเหมาผมก็ทำอย่างนี้นะครับ เวลาไปกบซอยร่องผมก็กบให้อย่างนี้นะครับ งานเหมาเหมือนกันนะครับ ผมก็กบฟักเลนให้หมดนะครับ เพราะว่าเวลาเผื่อเจ้าของที่เขาจะกบซอยใหม่อย่างเงี้ย ถ้ามันไปเจอร่องเก่า ถ้ามันไปเจอเลนนะดินมันจะพังนะ เวลาซอยอะครับ เราก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ฟักเลนขึ้นมาตากให้แห้งนะครับ ถ้าเจ้าของมีทุนนะผมก็จะแนะนำให้เขาปรับใหม่นะครับ เอารถไถหรือไม่ก็แทรกเตอร์ปรับนะครับ ปรับให้ที่มันเรียบนะครับ แล้วก็ไถนะครับ ไถตากหน้าดินนะครับ ให้ดินมันฟูแตกนะครับ ก็จะดีได้ดีนะครับ เวลาทำทำร่องนะครับ ส่วนอันนี้ถ้าใครมีงบน้อยนะครับ ผมก็ซอยเลยนะครับ กบเสร็จแล้วก็ซอยเลยนะครับ ถ้าที่ไม่เสมอจริง ๆ ก็ต้องบอกให้เขาไถหน่อยนะเอาแทรกเตอร์มาดันหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ รถไถก็ดันได้นะครับ แต่ถ้าพวกแต่ถ้ารถผมผมตักอ่ะ ผมจะไม่แนะนำเอารถไถนะครับ เพราะว่าเวลาผมตักขึ้นมาเลนมันจะเยอะนะ เพราะว่าผมกบฟักเลนนะครับ ถ้ารถไถมันเจอเลนนะครับ มันจะดันไม่ไปนะครับ มันจะกินชั่วโมงนะครับ ผมก็จะใช้แทรกเตอร์ดันส่วนส่วนมากนะครับ แต่ถ้าเจ้าของสวนอยากได้รถไถนะครับ เราก็เอามาให้ได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่ารถไถมันมันดันแล้วมันล้อมันจะฟรีนะครับ อันนี้ก็แนะนำเฉยๆนะครับ ส่วนท่านเจ้าของจะเลือกรถไถหรือแทรกเตอร์ก็เป็นแล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับว่าแทรกเตอร์นะครับ มันจะดันได้เต็มหน้านะ เพราะว่ามันเป็นแท็กนะครับ แท็กเหล็กนะครับ มันเดมันยืนเต็มหน้านะครับ ส่วนแทรกเตอร์มันเป็นเอ้ยส่วนรถไถมันเป็นล้อนะครับ ล้อมันก็จะฟรีนะครับ เวลาเจอเลนแบบเยอะๆนะครับ มันก็จะดันไม่ค่อยไป แต่ถ้าดันปรับพื้นที่ใกล้ๆก็รถไถก็ได้นะครับ แต่ถ้าพวกดันดินตั้งแต่หัวไร่ส่งยันท้ายไร่นะครับ ผมแนะนำแทรกเตอร์นะครับ แต่ถ้าใครมีหกล้อก็โอ้โหวิ่งในสวนก็คงไม่ไหวใช่ไหมครับ ส่วนมากงานปรับก็น่าจะเป็นแทรกเตอร์มากซะมากกว่านะครับ แล้วก็รถไถมาไถนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันนี้ก็ลองเปิดดูนะครับเจ้าของเขาอยากเห็นนะครับ ว่าดินจะขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะเอาหกสิบมาลงนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ